ห้าคำถามที่ต้องถามผู้ขายก่อนจะตัดสินใจซื้อรถสามล้อไฟฟ้า สวัสดีครับผมวสันต์ K-LION นะครับพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสนทนากับเพื่อนๆนะครับเรื่องที่ผมไปคุยมาครับผมไปคุยมานะครับกับเพื่อนๆและผู้ที่สนใจนะครับรวมทั้งลูกค้าที่มาทดลองขับรถนะครับที่ศูนย์ใหญ่เนี่ยนะครับคุยไปคุยมานะครับคำถามเนี่ยเหมือนๆกันเลยนะครับหลายท่านเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อรถสามล้อไฟฟ้ายังไงนะครับอันนี้ผมก็เลยแนะนำไปเลยว่าเออลองถามดูสิครับถามผู้ขายดูนะครับว่ามีสิ่งเหล่านี้ไหมนะครับโดยจะมีห้าข้อเนี่ยครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งครับให้ถามว่ารถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีการรับรองคุณภาพนะครับมาจากบริษัทผู้ผลิตหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสองสิ่งนี้นะครับมันเป็นสเปคของโรงงานเลยนะครับที่จะบ่งบอกถึงคุณภาพของรถคันนั้นเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะครับถ้าเรารู้หรือเขาตอบได้เนี่ยโอ้โหเราหายข้องใจนะครับอันนี้อุ่นใจมาระดับหนึ่งเลยนะครับต่อมาข้อที่สองครับให้ถามไปว่านะครับอะไรที่เราจะเปลี่ยนจะใช้ทดแทนเนี่ยราคาเป็นยังไงแพงไหมนะครับถ้ามันเสียหายขึ้นมาอันนี้ถามไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตอบไม่ได้แล้วมันเยอะครับคร่าวๆพอเป็นพิธีครับแต่ถ้าตอบได้โอเคอะไรตัวนี้นะครับมันเป็นราคาเท่านี้นะครับเปลี่ยนไปทดแทนจะมีอายุการใช้งานเท่านี้เอาอันนี้เรายิ่งอุ่นใจมากขึ้นอีกเลยครับต่อมาครับข้อที่สามครับให้ถามว่ามีการการันตีหรือว่าการรับรองคุณภาพนะครับหรือการรับประกันเนี่ยมีไหมถ้ามีเนี่ยมันมีเงื่อนไขยังไงรับประกันภายในกี่ปีภายนอกกี่เดือนหรือว่าชิ้นส่วนอะไรบ้างที่ไม่รับประกันชิ้นส่วนไหนรับประกันอันนี้เผื่อไว้ในอนาคตครับว่าถ้าเราเกิดรถมันเสียเนี่ยเราจะได้รู้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับอันนี้ถ้ารู้ก็สบายใจเลยครับต่อมาครับข้อที่สี่ครับให้ถามไปว่าถ้าหากรถสามล้อไฟฟ้าเสียเนี่ยมันจะซ่อมยังไงซ่อมที่ไหนนะครับเอออันนี้หลายคนกลัวนะครับหลายคนกลัวเพราะว่าเออเดี๋ยวซื้อมาแล้วไม่มีที่ซ่อมทำไงอ่ะอันนี้ถามไปปั๊บเราจะได้รู้เลยครับว่าปกติแล้วเนี่ยรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเฉพาะทางนะครับมันไม่ได้มีขายดาดดื่นเหมือนกับรถจักรยานยนต์หรือยานพาหนะอื่นๆมันจะต้องมีจุดครับที่ทำการซ่อมนะครับมีตัวแทนจำหน่ายมีศูนย์ซ่อมนะครับตามจังหวัดต่างๆนะครับหรือว่ามีศูนย์ใหญ่อันนี้นะครับถ้ามีข้อมูลตอบเราได้นะครับให้ข้อมูลกับเรานะครับว่าซ่อมยังไงเสียเดินทางยังไงหรือมีตัวแทนที่ไหนเนี่ยเราก็อุ่นใจเพิ่มขึ้นมากเลยแต่ถ้าตอบไม่ได้อันนี้คงต้องไปคิดดูนะครับว่าจะคิดอย่างไรครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับให้ถามไปว่าเมื่อใช้รถไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการบริการหลังการขายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีการรับประกันเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรือถ้าไม่มีรับประกันเนี่ยพ้นประกันไปแล้วจะเสียเท่าไหร่มันแตกต่างกันเยอะไหมใช่ไหมครับอันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราถามไปแล้วเนี่ยก็จะได้สบายใจด้วยนะครับทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อเนี่ยนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลังเพื่อความแน่ใจครับและทั้งหมดห้าข้อเนี่ยเห็นไหมครับเพียงแค่นี้เองเราถามเข้าไปเนี่ยปั๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่าเออบริษัทเนี่ยมีคุณภาพมีข้อมูลแบรนด์นี้ดียังไงไม่ดียังไงประกอบการซื้อเนี่ยอย่างพร้อมมูลเลยนะครับอันนี้จะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆสบายใจด้วยครับสาระดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามได้จากทางเพจ K-LION Motor นะครับโดยผ่านช่องทาง YouTube Channel นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ